คีนยกโทษให้ทันได้ไหม คีน
ปกรณ์ พ่อทัน อาจจะกำลังปั่นหัวทันอยู่
นี่ คีนหมายความว่าไงอะ
อย่าลืมดิ ปกรณ์เป็นคนที่โกงผลคะแนนตอนทันชกกับใต้ฝุ่นทำให้เฮียวินเป็นหนี้ตั้งแต่แรก แถมรอบนี้ทันยังโดนวางยาจนทำให้งานของเราพัง ที่จะเข้ามาเพื่อยื่นข้อเสนอฮุบค่ายเรา
นี่คีนเป็นแบบนี้ตั้งแต่ที่โรงพยาบาลแล้วนะ นี่ คีนโกรธ ที่ทันไม่ได้บอกเรื่องพ่อกับคีนใช่ไหม
แล้วมันน่าโกรธไหมล่ะ นี่ทันเห็นคีนเป็นคนอื่นเหรอ ไหนบอกว่าเราจะอยู่ข้างกันไง แล้วทำไมเรื่องสำคัญแบบนี้ทันไม่เคยเห็นบอกคีนเลยอะ แต่คีนก็พยายามเข้าใจนะ ว่าทันก็คงมีเหตุผลที่ไม่อยากบอกคีนเหมือนกันน่ะ แต่คีนก็ทำไม่ได้ทัน
ที่ทันไม่ได้บอกคีน เพราะทันไม่ได้คิดว่าเขาเป็นพ่อของทันเลยด้วยซ้ำ คีนจำเรื่องที่ทันเคยเล่าให้คีนฟังได้ไหม ปกรณ์ คือพ่อของทัน ที่ทิ้งทันกับแม่ไปเมื่อ10 ปีก่อน ทันคิดว่า คนแบบนั้นน่ะ ไม่ได้มีความสำคัญกับชีวิตทัน หรือว่าชีวิตของเราทั้งนั้นน่ะ ทันก็เลยไม่ได้บอกเรื่องนี้กับคีน ทันขอโทษนะคีน คีนยกโทษให้ทันได้ไหม ต่อไปนี้อ่ะ ถ้าคีนมีเรื่องอะไรอ่ะ คีนถามทันได้เลยนะ ทันพร้อมที่จะบอกคีนทุกอย่าง
ทันฟังคีนดีๆนะ ปกรณ์ คือคนที่ฆ่าพ่อของคีน